มีเก้าอี้นะครับเก้าอี้
เทิดเกียรติ ชินสรนันท์ ระบบเพื่อให้เด็กและเยาวชนแสดงออกซึ่งเฉพาะความสามารถของรางวัลและการออกร้านในครั้งนี้
มอบสารเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ได้ตระหนักถึงความสำคัญ วันเด็กอย่างต่อเนื่อง มีวินัย ใฝ่เรียนรู้เชิดชูคุณธรรม นำเด็กแม่สอดสู่อาเซียนนะครับ
มีอาหารฟรีให้หนึ่งทีนะคะอิ่มท้องไปด้วยนะคะที่เด็กๆได้เรามอบให้เลยนะคะนะคะบริจาคขนมพร้อมมาม่านะคะคุณ
ปีนี้นั้นสวท เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดห้า นะครับเราขอเข้าสู่พิธีการเปิดอย่าง
รวมทั้ง ส่งเสริมอย่างมีความ ความคุณค่า และตามคำขวัญของ เด็กแห่งชาติประจำปี
ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ นะครับปลัดอำเภอแม่สอดวันนี้มาแทนท่านผมนะครับ จะขออนุญาตนะครับอ่านสาร
ให้กับการแสดงในครั้งนี้ค่ะ ของใครรู้บ้างเอ่ยนะคะสำหรับรายชื่อนักแสดงนะคะเด็กหญิง
คาดว่าน้องๆหนูๆจะมาที่อบตแม่ป่าเยอะเลย
นะคะวันนี้มีการเล่นเกมนะคะต่างๆนะคะมีการนำ ดีกว่า